วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องของเบอร์โทรศัพท์เลขมังกรนะครับกับนักธุรกิจนะครับว่า หลายคนบอกอาจารย์ครับเรื่องของเลขมังกรเนี่ยขอถามทีมันจำเป็นต้องใช้ไหมคำตอบคือจำเป็นครับ เลขมังกรนะฮะเจ็ดแปดเก้าหนึ่งหกแปดหรือแปดแปดแปดกลุ่มนี้เป็นเลขที่ดึงเงินก้อนโต ถ้าไม่มีเลขแปดเข้ามาดึงเอาเงินก้อนโตจากไหนจริงไหมล่ะครับฉะนั้นมันอยู่ที่อย่างนี้ฮะหลายคนก็บอกไปซื้อมาละโทรศัพท์มาหาอาจารย์หรือโชว์เบอร์ให้อาจารย์ดูเลยอาจารย์นี่ไปซื้อมาล้านหนึ่งล้านห้าสี่แสนสองสามแสนมีหมดฮะแต่เลขดีแค่เจ็ดตัวไอ้สามตัวแรกมันเสียเขาบอกว่าอาจารย์ไม่ต้องใช้ไอ้สามตัวแรกเอ้าผมก็ถามว่าถ้าไม่ใช้ทำก็ไม่ต้องกดฮะไม่กดมันก็ไม่ติดถ้าติดทำไมเรื่องมันไม่เกิดและไอ้ตัวนี้ถ้ามันเป็นเพราะอะไรมันถึงมันต้องไม่ดี หรือว่าต้องดีหรือทำไมถึงต้องไม่ใช้มันเหตุผลให้ถามอาจารย์หน่อยนะครับ จะมาบอกว่าเขาใช้กันทั้งประเทศไม่ใช่นะครับข้างหลังก็ใช้กันทั้งประเทศเหมือนกันจริงไหมล่ะครับฉะนั้นจึงมาฝากตรงนี้นะครับว่าถ้าคุณจะทำธุรกิจ ต้องทำให้มันครบสมบูรณ์ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามทีต้องให้สมบูรณ์ครบหมดครับฉะนั้นการที่คุณจะ ไปเดินไปไหนนะสมมติว่ารองเท้ากางเกงคุณนุ่งเกงขาสั้นใส่รองเท้าแตะแล้วข้างบนเป็นสูท ถามว่ามันสมบูรณ์ไหมไม่สมบูรณ์ครับเบอร์โทรศัพท์กันมันต้องดีตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวสุดท้าย อย่ามาอ้างนู่นอ้างนี่นะครับว่ามันไม่ใช่แต่ผมถามว่าถ้าบอกว่าใช้เลขแค่เจ็ดตัวแล้วผมถามเวลานับผลรวมนับกี่ตัว คุณต้องนับทุกตัวจริงไหมล่ะครับอ้าวทำไมตอนนับผลรวมมันมีค่าขึ้นมาทันทีจึงฝากเรื่องนี้ฉะนั้นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ครับเวลาจะดูซื้อเบอร์โทรศัพท์เนี่ย ถามก่อนนะครับว่าวันนี้มาพูดเรื่องเลขมังกรมันจำเป็นต้องใช้ไหมคำตอบคือจำเป็นมาก และหลายคนเนี่ยอาจารย์ตัวนี้ห่างหายอาจารย์ไปเยอะเลยนะครับแล้วก็ไปซื้อแล้วก็ ไม่ประสบความสำเร็จ ย้อนกลับมาหาอาจารย์อีกแล้วอาจารย์ไม่ไหวเลยผมก็บอกว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยทำไมไม่ซื้อเขาบอกมันแพงอาจารย์แพงใช่แต่มันคุ้มค่าไหมถ้าเราใช้เพราะเราต้องใช้ทุกวัน โทรศัพท์มันเป็นปัจจัยที่ห้าของมนุษย์ไปแล้วคุณต้องยอมรับความจริงนะครับมันต้องกดแล้วเลขมันต้องเกิดแต่ถ้าซื้อเบอร์โทรศัพท์สมัยก่อนเราไม่ค่อยได้โทรหรือเบอร์โทรศัพท์บ้านมันเบอร์อะไรก็ช่างหัวมันจะไม่สนใจมันเราไม่ค่อยได้ใช้จริงไหมล่ะครับ นี่มันใช้ตลอดนะครับตัวเลขมันวิ่งเข้าตัวเลขมันมีความหมายนะครับฉะนั้นถามว่าตัวเลขไม่มีความหมายอ่ะเราไปดูรัฐบาลทำไมมาประมูลทะเบียนรถยนต์ <laughs> หลายล้านจริงไหม มันมีความหมายครับต้องเชื่อนะคนเกิดวันที่หนึ่งก็นิสัยไม่เหมือนคนเกิดวันที่สองคนเกิดวันที่สองก็นิสัยไม่เหมือนคนเกิดวันที่สี่จริงไหมนะครับฉะนั้นเลขมันมีความหมายแน่นอนแต่ว่าที่สำคัญที่สุดคุณจัดถูกหรือยัง จัดเป็นหรือไม่ ผมไม่ใช่พ่อค้าขายซิมแต่ผมเป็นครูบาอาจารย์ที่จัดให้กับลูกศิษย์ลูกหา ผมจะไม่ทำลายลูกศิษย์และผมเห็นลูกศิษย์ลูกหามาดูดวงก็ดีมาอะไรต่างผมก็จะต้องเห็นด้วยความเมตตาทุกคน เงินผมก็อยากได้ใช่แต่ว่าผมต้องไม่ตีหัวเข้าบ้านและไม่ทำร้ายอาชีพผมเองผมสร้างชื่อเสียงมากี่ปีใช่ไหมครับฉะนั้นเวลาจัดให้ลูกศิษย์ลูกหาผมจะบอกว่าคุณทำธุรกิจใหญ่โตอันดับหนึ่งต้นๆเนี่ยคุณอย่าลืมนะคุณจะต้องเรื่องเบอร์โทรศัพท์ก่อนเลยอันดับหนึ่งสองเวลาไปดูฮวงจุ้ยกันเหมือนกันก่อนที่จะซื้อ ดูฮวงจุ้ยก่อนซื้อก่อนสร้างไม่ใช่สร้างแล้วซื้อแล้วเรียบร้อยแล้วก็ไปแก้เอาสิงไปติดเอากระจกสิงขับดับไปติดไปแก้อันนั้นมันไม่ได้เรื่องหรอกครับมันมันยากครับเพราะว่าภาพชัยภูมิใหญ่ๆอ่ะมันโดนไปแล้วคุณอยู่ตรงสี่แยกสามแยกผมอยู่ตรงไหนของถนนนะครับอันนี้สำคัญที่สุดครับนี่คือต้องดูก่อนก่อนซื้อก่อนสร้างไม่ใช่สร้างแล้วค่อยซื้อจริงนะครับฉะนั้นย้อนกลับมาหมายเลขโทรศัพท์ก็เหมือนกันเลขมังกรมันจำเป็นสำหรับคนที่ทำธุรกิจใหญ่โตแต่ถ้าคุณเป็นแม่บ้านอยู่เฉยๆคุณฟังคลิปนี้คุณไม่ต้องซื้อคุณก็ซื้อเลขกลุ่มสอง สี่ หก สี่ ห้า หกพวกนี้ไปเลขเลขนุ่มๆนะครับเป็นเลขของแม่บ้านแต่ถ้าเกิดทำธุรกิจอาวุธหนักก็คือเลขแปดฉะนั้นเจ็ด แปด เก้า แปด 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 หนึ่ง หก แปดพวกนี้จำเป็นแต่ต้องวางเลขให้ครบและดีทุกตัว และผลรวมของตัวเลขต้องดีด้วย สำคัญที่สุดนะครับเลขมังกรเนี่ยผลรวมไม่ดียังไม่แปลกแต่ว่าเลขมงคลต้องผลรวมดีด้วย จะช่วยให้ธุรกิจของคุณนั้นเจริญเติบโตกว่าลองคิดเองนะครับว่าคุณจะเอาแบบไหนทีนี้เวลาสินแสเหมือนอาจารย์เนี่ยสินแสหน้าไทยๆคนจะไม่ให้ค่าและให้ราคาน้อยมากเพราะไม่ค่อยเชื่อนะครับแต่หน้าจีนๆหน่อยต้องพูดชัดมั่งไม่ชัดมั่งถือว่าดีจริงๆไม่ใช่นะครับตำรามันไปทั่วโลก มันไพ่ยี่สิบสี่เนี่ยมีทั่วโลกเลยนะครับประเทศไทยก็เก่งอะไรต่างประเทศก็เก่งญี่ปุ่นก็มีเกาหลีก็มีได้หมดนะฮะจีนก็ได้ใช่ไหมครับ แม้แต่จีนก็ยังเรียนไพ่ยี่สิบสี่ของของต่างประเทศนั่นนะฮะใช่ครับมันอยู่ที่ใครต่างหากล่ะครับที่ร่ำเรียนมาจริง และจัดได้ดีจริงเช่นตำราจริงไม่ใช่มาอ่านจากหนังสือหรือ Google แล้วก็มาจัดให้พวกคุณอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ผมเรียนมาจากครูบาอาจารย์นะครับจึงหมายความว่าการที่ผมทำธุรกิจไม่ผมทำดูฮวงจุ้ยลูกให้กับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยหรือ ทุกอย่างที่เขียนหนังสือด้วยนะฮะตำราด้วยผมมาจากอาชีพแล้วก็ผมเรียนมาจริงนะครับ สี่สิบป้าสี่สิบกว่าปีที่ผมร่ำเรียนมาจึงมาฝากลูกศิษย์นะครับว่าเอาแล้วนะครับ มาเฉลยนะครับว่าเลขมังกรจำเป็นไหมคำตอบคือจำเป็นที่สุดครับ ที่คุณจะต้องมีเจ็ด แปด เก้าถ้าคุณเป็นนักธุรกิจหรือแปด แปด แปดหรือหนึ่ง หก แปดตระกูลแปดไว้ก่อนถือว่าดีกว่าไปแล้วครับขอให้ทุกคนร่ำรวยทำมาค้าขึ้นเจริญเจริญและลูกศิษย์ลูกหาทุกคนมีแต่ความสุขวันนี้ครับไปแล้วครับเจริญเจริญร่ำรวยกันนะสวัสดีครับ